ขายำใหญ่ๆ เลย โอ้ เขาว่ามันหวาน มะเขือเทศเหลืองว่ะ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาอยู่ในช่องเสี่ยงเมี่ยงพี่น้อง สิพามากินตำขายำ ตำขายำแซ่บๆ ได้บักเขือเทศเหลืองหวาน บักเขือเทศเหลืองหวาน ผักกับก็มี สลัดพวกนี้แหละ สลัดแล้วก็เอิ้นหยังไง จักไหวเนาะ กินโลด มา บ่หลายมาโซยนำกันแซ่บๆ นัวๆ เลยพี่น้อง ตำแบบเน้นๆ เลย เน้นๆ เน้นๆ ขายำเลย มา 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 มาโซยนำกันแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกินข้าวอยู่หามาโซยแซ่บๆ กันพร้อมกันพี่น้อง ผู้ใดโซยอยู่หม่องใดแน่ก็คอมเมนต์บอกนะ สิพาแซ่บๆ นัวๆ มา ลุยลุย ลงเบิ่งดินี่ ลงขายำใหญ่ๆ โอ้โห โคตรงามเลย นัวดีว่ะ แซ่บเหมือนเดิม อื้อหือ ขายำใหญ่เลย โอ้ เขาว่ามันหวาน มะเขือเทศเหลืองว่ะ หวานดีๆ หวาน อ๋อ อยากกินส้มพี่น้องเอ้ย นัวดี เป็นตาหน่าย ซดน้ำปลาแดก เบิ่งขายำขาอยู่เลยพี่น้อง โคตรใหญ่เลย เบิ่ง เบิ่มเบิก ใส่ซ้อนเลย นี่ โอ้โห ใหญ่ๆ เลย กรึบๆ ดีว่ะ โคตรหวาน บักเขือเทศเหลืองหวานดีอีหลี หวานหวาน โอ้ สมชื่อกินส้ม แซ่บนัว ข้าวบาย <laughs> มันข้าวบายกับแกล้มบาย โอ้โห เบิ่งขาใหญ่ๆ แล้วมันยำกึบกึบกึบแล้ว โอ้ย เป็นตาหน่าย <laughs> แซ่บ ขายำโลหนึ่ง บ่ตัดบ่หยังเลยขายำ ใส่แม่งขาใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่ก็ใหญ่เลย ตามขาเลยครับ มะเขือเทศเหลืองหวานดีว่ะ มันดีดีอะ อันสีแดงๆ นี่มันจะออกสีส้มๆ มันจะออกส้มๆ หน่อยนึง อันนี้จะออกหวานๆ โอ้โห ซดน้ำเข้าไปพร้อม นัว แตกในปาก หวาน โอ้โห แซ่บดีพี่น้อง <coughs> พี่น้องฝากกำลังใจหน่อยนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่งพร้อมพี่น้อง สวัสดีหมู่ใหม่หมู่เก่าพร้อมพี่น้อง บ่มีหยังมากมายหรอก ไปแล้ว